สวัสดีครับสวัสดีครับแม่เดี๋ยวเรามาดูพระเนื้อดินกันดีกว่าวันนี้นะ นี่ เนื้อดินนะครับ
จัดเต็มทุกวันครับ
อ่ะ อ่านี่
ครับ
เราหยิบขึ้นมาสององค์แล้วนะครับตอนนี้นะครับ ลักษณะของเนื้อนะครับนี่เนื้องานทั้งสององค์นี้องค์ไหนเก่ากว่ากันพี่นะครับมา
องค์ไหนเก่ากว่ากันคะพี่จ๋า
นะครับ อ่าซ้ายหรือขวาเก่ากว่ากันเราดูด้วยตาเปล่าก่อนนะครับ
ขวาสิพี่ขวาครับ
อ่าเราดู เราดูด้วยตาเปล่าไปก่อนนะครับตอนนี้เราค่อยๆฝึกนะครับนี่ทักษะในการดูความเก่านะครับเป็นพระแท้ทั้งคู่นะน้องต้องบอกก่อนว่าเป็นพระแท้ทั้งคู่ แต่ในมุมมองของพี่นะครับว่าขวาหรือซ้ายเก่ากัน
ขวาขวาขวา
ดูนะนะครับ
สวัสดีพี่ปีเตอร์ครับ
เห็นไหมครับอ่า ซ้ายขวาซ้ายนะครับ
ขวาครับอ่า
อ่าขวาเก่ากว่านะครับเพราะว่าขวาเนี่ยนะครับให้พี่สังเกตที่ความแน่นนะครับของเนื้อดินนะครับ ก็คล้ายๆกับเนื้อผงละพี่นะครับพอนานวันเข้าเขาก็มีความแกร่งนะครับ ยิ่งเป็นพระกุนะ ยิ่งเป็นพวกพระกุนะเดี๋ยวน้องหยิบพระกุให้ดู นะครับ ยิ่งเป็นแบบพระกุอย่างนี้นะกึกนะครับเก่าแบบแกร่งเลย นี่อายุจะไล่เวทกันไป อ่ะหยิบพระกุขึ้นมา
ขวา
หันหลัง
ขวามีแร่มะขาม
อ่าก็ แร่มะขามเนี่ยนะครับผมไม่มั่นใจนะว่าที่มาเขาคืออะไรนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าไอ้เม็ดแดงๆเนี่ยนะครับมันจะอยู่กับเนื้อดินทุกองค์นะครับ อ่า น่าจะเป็นส่วนผสมนะครับ จากการวิเคราะห์ของน้องนะนะครับเป็นเป็นส่วนผสมในการทำเนื้อดินนะครับจะมีทุกยุคแหละ นะครับแต่ว่า พอพระนะครับอายุตัว อายุองค์พระนั้นนะเก่าขึ้นนะครับเขาก็จะมีแร่เนี่ยออกมาเยอะนะครับ เห็นไหมครับ
สายนักปูนปัตเตอร์
อ่านะครับมันก็สายสุดเนี่ยมันเป็นพ่อเตคงทองนะครับอันนี้ก็จะแท้นะครับแต่ว่า อันนี้นะครับเป็น พ่อโนงคลองมาดันนะครับอันนี้เป็นพระกุนะครับนี่ อ่าพระคงลำพูนอันนี้ก็ให้พี่มองอายุนะครับทีนี้เราก็หยิบพระขึ้นมาองค์หนึ่ง อ่ะเราก็หยิบองค์นี้ขึ้นมา ปึ๊บนะครับพี่ก็ดูลักษณะ
ผักผงผมว่าดูง่ายกว่าพกตะกั่ว
พระผงอ่าใช่ครับถ้าเราวิเคราะห์ได้นะครับ เราก็มาดูเนื้อดินตรงนี้นะครับ เนื้อดินตรงนี้พี่ว่ามองแล้วนะครับเข้ากับสามยุคนี้ได้ไหมนะครับต้องบอกว่าอันนี้เป็นยุค สองพันห้าร้อย นะครับเพราะโนงนี้ประมาณ สองสี่กลางๆนะครับอันนี้พระสี่ห้าหกร้อยปีนะครับจะมีความเก่าแบบนี้นะครับ แล้วอันเนี้ยจะเข้ากับชาวบ้านเขาได้ไหม อันบนเนี้ยพี่ว่าจะเข้ากับชาวบ้านเขาได้ไหมนะครับเราก็มาส่องดู ดูนะครับ
ไม่ได้
อ่าเดี๋ยวน้องหยิบมาเทียบทีละองค์นะครับนี่
ไม่ได้ครับ
พี่ดูลักษณะของเนื้องานนะนะครับ
ไม่เท่ากัน
ดูความแห้งนะครับ หยิบอันนี้มาก็เฮ้ย มันไม่แห้งอ่ะมันยังนึบอยู่ เราก็หยิบอันนี้มา ฟึบ เข้ากันไหมพี่แบบนี้ก็ยังไม่เข้ากันอีกนะครับอ่า เราก็หยิบพระคงมาฟึบนะครับ บางคนบอกพระดินดูยากนะเออนี่ดูนะครับ พี่จะสังเกตได้ ว่านะครับ ลักษณะของพระดินองค์เนี้ยเนื้อดินองค์เนี้ยนะครับ ไม่ได้เผาอ่าความชื้นก็เลยยังอยู่เข้าใจไหมครับอ่าเขาแค่แต่งเก่ามา อ่า แล้วพี่ว่าองค์เนี้ยจะแท้ไหม อ่าพี่ว่าองค์นี้จะแท้ไหมนะครับ เออแล้วพี่ว่าองค์นี้จะแท้ไหมครับก็ต้องไม่แท้ใช่ไหมครับมันก็ตามดุลพินิจอยู่แล้วเพราะว่าลักษณะของเนื้อดินไม่มีความเก่าจริงนะครับเป็นการแต่งเก่า แล้วต้องบอกว่านะครับถ้าพระเก่าจริงต้องมีความแห้งนะครับ คือการที่เขาเผาเนี่ยนะครับให้เนื้อเนี่ยมาติดกัน นะครับ ให้เกิดความเหนียวความแกร่งนะครับเอ่อเผาให้แห้งอ่ะพี่คล้ายๆกับเราเผาอิฐมอญนะ นะครับเผาไล่ความชื้น อืมแต่เนี้ยเหมือนการตากแดดมามันจะลักษณะมันจะแตกต่างกัน นะครับถ้าเป็นการเผานะครับไม่ดำก็แดงอ่าบางองค์ก็สี่ทูโทนนั่นเป็นเรื่องธรรมชาติเลย นะครับอ่า มันเป็นลักษณะของพระแท้นะครับต้องมีความแห้งก่อนเข้าใจไหมครับแล้วก็ เอ่อถ้าเราจะไล่ตามอายุเราก็ต้องดูตามอายุพระนะครับ ถ้าเนื้อแบบนี้นะครับอ่ะถ้าเราหยิบขึ้นมาเขาบอกว่าพ่อนง เขาบอกว่าพ่อนงนะอันนี้พ่อนงนะเราก็ส่อง เฮ้ยอย่างนี้ไม่ใช่พ่อนงนะนะครับเพราะว่าความเก่าเนี่ยประมาณยี่สิบห้าพุทธศตวรรษ เพราะเราดูเนี่ยเราเห็นนะครับถ้าพ่อนงต้องเนื้อประมาณนี้ อ่าเราก็ประมาณไป นี่เนื้อประมาณนี้ เก่ากว่าบางนมโคนะ นะครับต้องบอกว่าเก่ากว่าพ่อปานนะพ่อนงอ่ะ นะครับ อ่าเห็นไหมครับลักษณะดินเขาจะแห้ง มีความเก่าเออนี่ เริ่มแกร่งแล้วเห็นไหมครับ ดินนี่เป็นเม็ดๆนะครับข้างในนี่ซ้อนเลย นี่ ลักษณะของดินเก่าจะเป็นอย่างนี้พี่นะครับ ที่ผมเอาองค์กระเทาะมาให้ดูเนี่ยเพื่อให้พี่เห็น เกจิชอบทอดพิมพ์มาใช้ครับเลยหาที่ยาก
พระพุทธกับพระเก่า
ก็ ต้องบอกว่านะครับเราก็ต้องไล่ตามอายุเก่าแล้วถามว่าถ้าเราไม่รู้ที่อะพี่แต่เรารู้ว่าแท้เก่า นะครับเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เถียงกันมาตลอดนะครับอ่าบางคนก็เอาไปเล่นเป็นหลวงพ่อนู้นบางคนก็เอาไปเล่นเป็นหลวงพ่อนี้อ่าแต่ส่วนใหญ่อะจะอยู่กับหลวงพ่อที่มีราคาใช่ไหม
ใช่
อ่าจะไปอยู่สมมุติอันนี้สมมุตินะอ่าความนิยมแบบพ่อกวยกับพ่อขอมนะครับส่วนใหญ่จะไปอยู่กับหลวงพ่ออะไร อ่าพี่ๆก็รู้กันอยู่นะครับก็จะไปอยู่กับพ่อกวย นะครับเพราะอายุพระเท่ากันแล้วมีการทอดพิมพ์เหมือนกัน แต่ผมบอกเลยนะถ้าตามสันนิษฐานนะครับ แบบเรื่องพวกเนี้ยนะครับส่วนใหญ่อะพระที่ไม่รู้ที่อะเพ้อๆจะเสกพร้อมกันนะครับเพราะว่าศิษย์พ่อกวยก็ได้แบบนี้มาศิษย์พ่อขอมก็ได้แบบนี้มานะครับเราก็มาวัดระยะว่าพระเนี่ยนะครับทั้งสองรูปเนี่ยเขาเคยปลุกเสกด้วยกันไหมนะอ่ะอย่างพ่อมุ้ยพ่อขอมพ่อกวยอย่างเงี้ยอยู่ใกล้ๆกันนะใช่ไหม สุพรรณบุรีชัยนาทเนี่ยนะครับมันก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงอยู่แล้วที่พระเขาจะเสกร่วมกันแล้วก็แจกลูกศิษย์ตอนนั้นนะครับแต่ทีเนี้ยเรื่องราวนะครับในสมัยก่อนอ่ะมันยังไม่ได้เผยแพร่แบบชัดเจนเหมือนในสมัยเนี้ย สมัยนี้มีการบันทึกทุกอย่างนะครับตั้งแต่พิธีเสกพิธีว่าพระอะไรมามีการถ่ายรูปชัดเจน นะครับ ทีเนี้ยเราก็วิเคราะห์เอาพี่นะครับ อ่าว่าว่าเราจะ มีเพื่อขายหรือว่ามีเพื่อเก็บนะครับมันมีอยู่สองอย่างความสุขอย่างเงี้ยนะครับบางทีเราเจอมาอย่างงี้ปุ๊บเราก็เก็บก็ได้เว้ยอย่างงี้ไม่ไม่กี่บาทนะครับแต่เรารู้เลยว่าเป็นพระแท้อย่างน้อยก็ได้เป็นเอาองค์ครูนะครับองค์ครูอย่างเงี้ยนะครับ อ่าเนี่ยอย่างเงี้ย นางกวักอย่างเงี้ยอ่ะ นี่ นางกวักอย่างเงี้ยนะครับ
แต่ตอนนี้ประวัติชัดเจนหมดแล้วครับจากผู้รู้และคนที่ยังมีชีวิต
อ่านี่ อันนี้เก่า นะครับ เก่ากว่าปีสองพันห้าร้อยไหม
เก่ากว่าไหมคะ
อ่านี่เรามองเนื้อเราก็เข้าใจแล้วว่าเก่ากว่านะครับเราก็หยิบพระโนงมาเทียบ ปุ๊บเฮ้ย อย่างนี้นะครับ ไม่ถึงพระโนงนะไม่ถึงพระโนงนะครับ เนื้อโซนแบบนี้นะครับจะคล้ายๆพวกพอโบยมะนาวนะครับอ่าพอโบยมะนาว นี่ ยุคแปดศูนย์นะพี่ประมาณนั้นนะครับ กุมารดูดลกพระแช่มเนื้อโซนแบบนี้นะครับอ่า เนี่ยเราก็รู้แหละแต่ว่าเราไม่รู้ที่ไงเพราะว่าที่เขาไม่ได้ไม่ได้ลงไว้ชัดเจนทุกอย่าง นะครับเพราะฉะนั้นอ่ะการวิเคราะห์การพิจารณาพระนะครับให้พี่วิเคราะห์ที่อ่า วิธีการดูความแห้งความเก่าให้ได้ก่อนนะครับถ้าพวกเนอะๆดูง่ายเนี่ยมันคือเก๋ดูง่ายเลยนะครับโอเค อ่ะเราก็หยิบเนื้อดินขึ้นมา นี่ อันนี้พ่อปานบางนมโค พระที่ผ่านการใช้งานมานะครับ เขาจะดูเนื้อสดๆกว่านะครับพระที่เก็บไว้นานนะครับแต่มันจะมีความแตกต่างอยู่อย่างหนึ่ง นะครับนั่นก็คือความแน่นนะครับของเนื้อ พระองค์นั้นๆ อ่าซ้ายหรือขวาแน่นกว่ากันพี่เรามองจากภาพรวมเมื่อกี้นะครับอ่าซ้ายหรือขวาแน่นกว่ากันครับ นี่ นี่
สวัสดีค่ะ
ค่อยๆดูไปพี่พระเครื่องสนุกนะครับนี่ อ่า
วิรัตขวา ซ้าย ซ้ายครับ
เออ
ตอบได้เลยนะคะพี่เราจะได้รีเช็คไปด้วยนะพี่ความรู้ล้วนซ้าย
นะครับ อ่านะครับ
ซ้ายครับ อ่าพี่เทิดศักดิ์บอกซ้ายพี่มงคลบอกซ้ายพี่มอนบอกซ้า
เห็นไหมครับ
ย
มวลของเนื้อนะครับ ความเก่าที่ไม่เท่ากันนะครับ ต้องบอกว่าพ่อนุ่งของบาดันเนี่ยท่านเป็นอาจารย์พ่อปานบางนมโคนะนะครับเป็นอาจารย์อีกหนึ่งท่านนะครับของพ่อปานบางนมโค นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ อ่าเรารู้วิเคราะห์แล้วว่าพระอายุประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับแต่เนื้องานเนี่ยพระที่ผ่านการใช้งานมาเนี่ยอย่างองค์ในมือน้องเนี่ยองค์ที่ซองอยู่เนี่ยนะครับนี่คือพ่อปานบางนมโคใช่ไหมอ่าแต่อันนี้คือพ่อโหน่งของมาดันนะครับพระแบบนี้เขาไม่ค่อยได้ใช้งานอะไรมากนะครับอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนเก็บเก็บกันไว้นะครับ แต่ต้องบอกว่านะครับพอเรามองเนื้อดีๆเนี่ยความละเอียดอะนะครับกลับไปอยู่กับพ่อโหน่งมากกว่าเห็นไหมครับ เนื้อนะครับความแน่นนะครับความควบของโลอ่าของเนื้อดินเนี่ยนะครับ มันจะมีความแน่นมากกว่านะครับเราต้องส่องได้ดี อ่าเนี่ยแกร่ง ความแกร่งเขาเลยไม่เท่ากัน เห็นไหมครับยิ่งส่องข้างยิ่งรู้นะครับเพราะฉะนั้นอ่ะพ่อปานเนี่ยถึงแม้จะผ่านการใช้งานมาแล้วขอให้พี่ดูให้ออกครับว่าพระนะครับ พระแบบนี้นะครับก็คือแท้เข้าใจง่ายนะครับนี่แบบนี้นะครับอ่ามันมันมีความธรรมชาติของเขาซ่อนอยู่นะครับนี่